สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่มีบรรยากาศที่สวยมากๆครับเป็นร้านอาหารที่มีชื่อว่าแบร์ครับร้านอาหารแห่งนี้ครับมีวิวที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเมฆหมอกและสายฝนครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณผู้ชมมาดูวิวรอบๆก่อนที่จะมาดูอาหารที่เราสั่งมาทานกันครับ ร้านแห่งนี้ครับเป็นร้านอาหารที่มีลักษณะสองชั้นครับผมอยู่บนดอยผาหมีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับบริเวณด้านหน้าของร้านนะฮะเรียกว่าด้านหลังดีกว่าเนาะมีจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยครับเราสามารถมองวิวมองภูเขามองเมฆหมอกที่อยู่ข้างบนนี้ด้วยความสวยงามและสบายใจมากๆเลยฮะดูสิครับคุณผู้ชมครับสวยแค่ไหนครับและในส่วนของด้านล่างของร้านนี้นะครับเรามองเข้าไปด้านล่างก็มีจุดที่สามารถจะนั่งชมวิวได้เช่นกันครับแต่ว่าหากใครว่ามาที่นี่ครับแนะนำให้ขึ้นมาในส่วนของชั้นสองมานั่งทานอาหารกับเราตรงนี้ดีกว่าครับอาหารที่เราสั่งมาวันนี้ครับราคาแปดสิบบาทนั่นก็คือ หมูผัดสมุนไพรครับผมเป็นหมูที่ผัดกับเครื่องสมุนไพรไทยต่างๆครับมีทั้ง เท่าที่ดูตรงนี้ก็มีตะไคร้เนาะมีขิงมีข่ามีอะไรพวกนี้มีพริกเยอะแยะเลยครับผมราคาก็ไม่ได้แพงครับแปดสิบบาทครับน้ำดื่มขวดละยี่สิบบาทครับมาทานเนี่ยงบประมาณหนึ่งร้อยบาทแล้วคุณผู้ชมมานั่งชมวิวอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมมีฝนตกอยู่ด้านล่างนั้นด้วยในส่วนข้างซ้ายนั้นจะมองเห็นเป็นตัวเมืองแม่สายส่วนหนึ่งครับที่มองครับแล้วก็เป็นดอยผาหมีตรงนู้นที่ใครรู้จักกาแฟผาหมีครับรู้จักร้านอาหารเซเว่นตี้วันร้านอาหารวายโยแล้วก็เรื่องราวของการโลชิงช้าที่นี่ก็จะอยู่บริเวณทางนู้นครับส่วนในดอยตุงครับใครที่ขึ้นมาอยากจะไปสวนคุณปู่ก็เลยไปอีกนิดนึงครับผมก็จะเจอสวนคุณปู่อยู่ด้านซ้ายมือขึ้นไปก็เป็นฐานปฏิบัติการของฐานทหารช้างฐานทหารช้างมูบแล้วก็เลยขึ้นไปได้ถึงพระตำหนักดอยตุงหรือพระธาตุดอยตุงทางนู้นได้เลยครับจริงๆแล้วอาหารของที่นี่เขาก็มีให้เลือกหลากหลายอย่างนะครับแต่ก็จะเป็นอาหารที่เกี่ยวกับชนเผ่าของอาข่าก็มีครับเช่นลาบหมูอาข่าแบบเนี้ยก็จะเป็นรากแบบเป็นหมูครับผมลาบหมูลาบหมูอาข่าก็จะเป็นหมูฮะมาผสมกับเครื่องต่างๆครับเครื่องปรุงของเขารวมทั้งสิ่งหนึ่งก็คือรากชูด้วยครับที่เขาเอามาประกอบเป็นอาหารแต่ในส่วนของวันนี้ครับเราสั่งของหมูผัดสมุนไพรครับเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยน่าจะช่วยเรามีสุขภาพแข็งแรงเพื่อเตรียมไว้รับมือกับโควิดได้ครับเดี๋ยวเรามาลองชิมอาหารบนดอยบรรยากาศแบบนี้กันดูครับ อืม อืมมันก็จะรสชาติออกคล้ายๆอืมหมูทอดกระเทียมนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้มีแต่กระเทียมครับเขามีอย่างอื่นใส่มาให้ด้วยเราให้เราดูแบบนี้อีกเยอะแยะเลยฮะคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครที่มานะเลยจากตัวผาหมีมานิดหน่อยครับผมถามหาร้านแบร์ฮะแบร์ที่แปลว่าหมีนี่แหละรับรองได้ชิมอาหารแบบนี้กันทุกคนครับผมเลยไปสวนคุณปู่ไปที่ไหนก็หรือจะชมวิวธรรมชาตินะครับในช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวเราก็จะมีดอกนางพญาเสือโคร่งครับ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าซากุระเมืองไทยฮะอีกไม่นานก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วครับบริเวณแถวนี้ฮะตั้งแต่บริเวณตรงนี้เป็นต้นไปครับแต่ถามว่า มากเท่ากับภูชี้ฟ้าไหมมันก็ไม่ได้มากเท่านะแต่ว่าถ้ามาที่เนี่ย เราก็จะได้เที่ยวได้ดูอะไรหลากหลายอย่างที่นี่แล้วครับแหมก็กิน กินข้าวฮะยั่วน้ำลายคุณผู้ชมของเราไปด้วยครับจะได้หายคิดถึงกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้ฝนเริ่มจะตกแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมูฟเข้าไปนั่งด้านในฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงกด subscribe ติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเจอกับเราในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ